น้องๆเยาวชน ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วม ในโครงการอนุรักษ์ทะเลไทยนะครับตามนะครับท่านสาคร ท่านสสน้ำผึ้ง ท่านผู้บริหารกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม
อุดมสมบูรณ์ทั้งในด้านระบบนิเวศ การท่องเที่ยว และวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมไปถึง
เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงมีพระดำริเกี่ยวกับการอนุรักษ์แนวปะการังการระบาย
ที่จะช่วยกันปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทะเลไทยให้คงอยู่สืบไปอย่างยั่งยืน ในโอกาส
ไทยตามแนวพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเพื่อน้อมสำนึกในพระกรุณาธิ
4. ด้านการประชาสัมพันธ์ ได้ดำเนินสารนวัตกรรมเพื่อฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลให้กลับมาสมบูรณ์โดยเร็ว ในขณะเดียวกันยังได้จัดโครงการ
ทางทรัพยากรทางธรรมชาติเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความหลากหลายนะครับในส่วนของทรัพยากรนะครับทั้งภาครัฐ ภาคเอกชนและก็ภาคประชาชน น้องๆเด็กเยาวชนทุกคนนะครับที่เข้ามาร่วมกิจกรรมณตรงนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งแต่จังหวัดที่มี ทรัพยากรธรรมชาติตรงนี้นะครับ ผมและก็บุคลากรของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับทุกคน
ค่ะ 5 4 3 2 1 เชิญ นะคะและนี่ก็คือเป็นภาพการทำงานที่แท้จริงเลยแม้ว่าจะต้องเจออุปสรรคไม่ได้เลยนะคะถึงแม้ว่าเราจะ ยืนเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะภาพแรกเป็นทางการกันก่อนนิดนึงนะคะแต่ส่งยิ้มกันได้อย่างเต็มที่เลยค่ะทุกท่านค่ะ ทุกท่านที่อยู่บริเวณเก้าอี้ด้านหน้าเวทีเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวจะมาเซลฟี่ร่วมกันกับท่านประธานในพิธีแล้วก็ทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะคะ และกิจกรรมเก็บขยะบริเวณชายหาดค่ะ ส่งมอบให้กับท่านผู้บริหารนะคะในการปล่อยสัญญาณในการปล่อยผู้ปฏิบัติการ ขอบพระคุณท่านผู้บริหารทุกท่านเลยนะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่ไม่การกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านอธิบดี
ของเต่านะครับจะเกิดเรื่องอุณหภูมิซึ่งถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนแปลงระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 40 นะครับเพศของเต่าอาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงเพศโดยเฉพาะเรื่องของเต่าและการ
ครับ การช่วยชีวิตนะครับ ในเรื่องของการมีงานอบรมและการศึกษาวิจัยครับจีนอยู่แล้วครับก็มีแรงงานประจำเรือนเข้ามาครับก็จะมีแรงงานประจำเรือนครับ
การหญ้าทะเลเราเพิ่ม
ฟื้นฟูครับตอนนี้เราก็ได้มีการ ป้องกันแล้วก็ได้ชะลอการฟื้นฟูนะครับ
สวัสดีค่ะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ จากขวดพลาสติกและก็
ดอกอัญชันค่ะ แล้วก็ เป็นการจัดเบรกที่ในชุมชนด้วยนะคะ รับคณะค่ะ
มาหา ให้มีจุดขาย จะได้ เวลาเขาเข้ามาอุทยานเข้ามา ก็มีเรื่องพยูนนะครับนะที่วันนี้เราจัดทำเป็นโครงการพิเศษขึ้นมาในการดูแล ซึ่งมีการดูแลตามขั้นตอนมีการดูแลทั้งในส่วนของพื้นที่ที่จะให้พยูนอยู่นะครับมีดูแลในส่วนของอาหารมีส่วนในการของการทำปลูกหญ้าทะเลเพิ่ม นะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็จะเป็นมาตรการในการที่จะช่วยรักษาพยูนไว้นะครับแต่ทั้งนี้นั้นนะครับก็ฝากไปถึงผมก็ฝากไปถึงส่วนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับ ทั้งประชาชนทั้งพี่น้องชาวประมงทั้งนักท่องเที่ยวก็วันนี้เราต้องมาช่วยกันอนุรักษ์อย่างจริงจังนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยยังมีบางช่วงเวลานะครับพยูนก็ยังโดนเรือเสียชีวิตบ้างบาดเจ็บบ้าง บางช่วงก็ยังมีติดอุปกรณ์ประมงบ้างถ้าเรามาช่วยกันตรงนี้นะครับผมว่าเราก็จะลดการสูญเสียได้และเราก็มาฟื้นฟูในเรื่องของหญ้าทะเลในเรื่องของสภาพแวดล้อมนะครับก็จะสามารถที่จะรักษาพยูนไว้ได้ครับ